เมื่อเป็ดจบใหม่ไม่อยากทำงานประจำเลยขอเวลาที่บ้าน3เดือนมาตั้งแถวใหม่ หวัดดี เราเป็นเป็ดที่เพิ่งเรียนจบได้ประมาณ2เดือนนิดๆแต่ก็ยังไม่พร้อมเข้าสู่สังคมการทำงาน แต่จะกินกินนอนนอนอยู่บ้านก็ยังไงอยู่ ถึงจะอยากทำมากก็ตามอะนะ ระหว่างที่ตั้งใจนอน เอ้ย ตั้งใจคิดอยู่นั้น เราก็คิดได้ว่า เราชวนแม่มาเปิดร้านข้าวที่ไม่มีหน้าร้าน เผื่อลุงจะได้อยู่ยาวๆแล้วก็ไม่ต้องไปทำงานประจำ โอเคล่อซื้อแม่สำเร็จละ step ต่อไปก็คือ เราต้องมาดูว่าเราจะขายอะไรดี พอเราดูในแอปต่างๆเนี่ยเราก็เห็นแล้วว่า แถวบ้านเราเนี่ยมันมีเมนูหนึ่งที่ไม่ค่อยมีคนขาย แต่ว่าแม่เราทำอร่อยมาก นั่นก็คือก๋วยเตี๋ยวหลอด ตอนแรกเราตั้งใจว่าจะขายแค่ก๋วยเตี๋ยวหลอดเมนูเดียว แต่แม่บอกว่าก๋วยเตี๋ยวหลอดมันจะมีคนกินเยอะเหรอ เราก็เลย โอเคงั้นหาเมนูเพิ่มอีกสัก2เมนูแล้วกัน ได้เมนูละ ต่อไป สิ่งที่หินที่สุดสำหรับเด็กศิลป์ที่คณิตแบบเรา คำนวณราคา เป็นขั้นตอนที่อยากจะตะโกนบอกว่า โอ้แม่เจ้าหรืองานประจำคือคำตอบวะ แต่เราอย่าไปยอม หลังจากต่อยตีกับ Google Sheet ประมาณ2อาทิตย์ ในที่สุดเราก็ได้ราคาขายละ อ่ะ หลังจากที่เราทำทุกอย่างเสร็จเรียบร้อย ทั้งราคาขายชื่อร้านโลโก้ packaging รูปโปรโมท คอนเทนต์โปรโมท เรียบร้อยละ วันเปิดร้านจริง โอ้โห มันก็ได้อยู่เด้ ได้ขายเพื่อนน่ะ หลังจากนั้นคือ เจ๊ง ทุนจม หายไปกับน้ำตาผมเลยครับพี่ เอาไงต่อดีล่ะทีนี้